สวัสดีค่ะณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้คือว่าเซตวิดีโออีก สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงยกไหม สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เจอกันนะคะคิดว่าวันนี้วิดีโอน่าจะ ไม่ติดขัดอะไรนะคะ ไม่ติดขัด ขอสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการของเราแล้วกันนะ ว้าว มาแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ ทุกคนนะคะ ราบรื่น ราบรื่นนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ คิด เขาเรียกอะไรนะ น่าจะได้ช่วงอายุวัยแล้วเนาะ ครึ่งคนแล้วนะคะ ครึ่งคนแล้วเนาะ <laughs> ครึ่งคนไม่ใช่คนครึ่ง ครึ่งคน นะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ขอ อนุญาตหัวใจเดี๋ยวยกส่งหัวใจให้ก่อนละกัน ส่งหัวใจก่อน ส่งหัวใจให้ก่อน <laughs> ถ้าหากว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ช่วยส่งหัวใจให้หยกหน่อยนะคะว่า ไมค์ของ หยกปกตินะ ออฟอันนี้เรียบร้อยเช็คสัญญาณนะคะ ก็โอเคย้อนกลับมานะ นะคะ ในเรื่องของปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ถือว่า มีโอกาสนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ มีบุญสัมพันธ์กันเนาะ มาอยู่กันตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กันและกันนะคะ ตลอดมาก็ขอให้นะคะ ทุกท่านมีความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ สุขกายสบายใจเนาะ แล้วก็เป็นที่รักนะคะของบุคคลทั่วไปเนาะ เป็น ติดขัดสิ่งใดนะคะก็ขอให้ดำเนินการได้อย่างราบรื่นนะคะราบรื่นในปีนี้ ในวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็ตลอดปีตลอดไปนะ ขอให้ร่ำรวยนะคะร่ำรวยทรัพย์สมบัตินะคะร่ำรวยสุขภาพที่ดีนะคะ ร่ำรวยเพื่อนกัลยาณมิตร มิตรที่ดีคนที่ดีๆนะคะได้พบเจอกับครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะคนที่จะแนะนำเราไปสู่ชีวิตที่ดีนะคะตั้งแต่บัดนี้เลยนะตั้งแต่ที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าเปิดเจอหยกวันนี้นะคะนับตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเลยวินาทีนี้เลยนะเริ่มที่วินาทีนี้เลยเนาะ ขอให้สิ่งใดที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องที่ปรารถนาอยากจะประสบโชคดีในชีวิตนะคะขอให้ได้เจอได้พบณเดี๋ยวนี้เลยเนาะ ทีนี้ มีเพื่อนๆนะคะมีเพื่อนๆเข้ามาถามนะเข้ามาถามบอกว่า หยกบางคนก็เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์ ที่จะทำให้เราเนี่ยโชคดีนะคะโชคดีรับปีใหม่นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะแชร์วิธีการที่จะทำให้เราโชคดีนะคะเนาะเป็นวิธีการของหยกเองแล้วกันนะ <laughs> ก็อาจจะแบบว่ามาคลิปแบบสั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ วิธีการที่โชคดีอันหนึ่งนะ สำคัญมากก็คืออย่างแรกเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยอันนี้ให้แค่2ข้อแล้วกันเนาะ2ข้อแล้วกันสำหรับวันนี้นะคะวิธีการที่จะนำไปสู่ความโชคดี อันดับแรกเลยก็คือขอให้เราเนี่ยที่มีคนบอกว่าให้เราเนี่ยคิดดีนะคะคิดดีคิดดีคือคิดบวกคิดว่าเราโชคดีอ่ะคือคิดว่าเราจะโชคดีนะคะอันแรกที่จะนำไปสู่ความโชคดีได้ก็คือคิดว่าเราโชคดีนะคะคิดว่าเราโชคดี นะตื่นเช้ามาเคยคิดไหมประมาณว่าเราโชคดีอะไรบ้างนะคะเนี่ยอันนี้คือถามว่าทำไงชีวิตจะโชคดีกับเหมือนกับคนอื่นเขานะคะ จะทำยังไงให้ชีวิตโชคดีเหมือนคนอื่นเขาอันดับแรกเลยนะคะ จงคิด เรา โชคดี นะ <laughs> เทคนิคข้อแรกที่จะนำไปสู่ความโชคดีนะคะ ก็คือ คิด ว่าเรา โชคดี บางคนบอกว่า โหยากจังเลย หยกมันยากมากเลยนะ ถ้าจะคิดว่าเราโชคดีทั้งที่เราไม่โชคดี มีเทคนิคค่ะ สำหรับความคิดว่าเราโชคดี คิดอย่างไรเหรอ อันดับแรก ก็คือ ลองขอบคุณสิค่ะ ลองขอบคุณว่า เรา วันนี้ มีเรื่องที่จะขอบคุณอะไรบ้าง เหมือนทุกครั้งอ่ะทุกครั้งที่หยกบอกว่าเราลองจับ อุ๊ย <laughs> โดนไมค์ขอโทษค่ะ <laughs> จับที่ตัวเอง จับที่หัวใจนะ แล้วก็ลองขอบคุณนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะขอบคุณยังไง จะดึงดูดความโชคดียังไงนะคะ อันดับแรกก็คือขอบคุณก่อน ขอบคุณว่าวันนี้ เรามีลมหายใจก็ได้ นะคะ อันดับแรกคือเราขอบคุณว่าวันนี้เรามีลมหายใจ 2 ขอบคุณ ที่วันนี้มีโอกาสตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่ฉันได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งวัน ได้ทำความดี ได้ทำหน้าที่ตนเอง ขอบคุณ เนี่ย3แล้วนะ ขอบคุณดวงตาของฉัน <laughs> ที่ทำให้ฉันได้เห็นตัวเองในหน้ากระจก ขอบคุณขานะคะ ที่ทำให้ฉันได้เดินไปทำงานได้ ขอบคุณเงินที่เข้ามานะคะ หลังจากที่ฉันได้เหน็ดเหนื่อยทำงานในแต่ละวัน นี่ได้5ขอบคุณละ นี่แหละ ถ้าหากว่าเรารู้สึกขอบคุณกับตนเองได้นะคะ เนาะ ความโชคดีก็จะเข้ามานะคะ เพราะว่าความโชคดีจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเรา โชคดี <laughs> ง่ายไหม ง่ายไหม <laughs> นะ ง่ายไหม ความโชคดีจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเรา โชคดีนะคะ และเราจะรู้สึกว่าเราโชคดีได้อย่างไร ก็คือ ให้เริ่มรู้สึกนะ สำนึกรักตัวเองก่อน อยากจะดึงเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหม ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงคู่ควรกับเรื่องที่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ใช่ไหมนะคะ ทำไมล่ะ ลองคิดสิว่า แล้วทำไมล่ะว่าเราอ่ะ ทำไมเราถึงคู่ควรกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา ฉะนั้นในเมื่อ ชีวิตเราเนี่ยควรจะเกิดเรื่องดีๆเรื่องที่โชคดีได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำให้มันคู่ควร นะคะ แล้วเราก็ต้องดึงคิดความคิดตัวเองนะคะว่าเราคู่ควรต่อความโชคดีนั้นอย่างไร นี่เป็นข้อแรกนะคะข้อแรกว่าปีนี้นะคะคุณจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างไร ข้อแรกอันดับแรกก็คือ จงรู้สึกนะคะว่าเราโชคดี คิดว่าเราโชคดี รู้สึกว่าเราโชคดี มันแบบ รู้สึกว่าได้รับแล้วว่าเราโชคดีแล้วเราจะรู้สึกว่าโชคดีได้อย่างไร จงขอบคุณทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่ดี เรื่องไม่ดีเนี่ยเวลาเราผ่านมันมาได้เนี่ย มันเจ๋งใช่ ไหม แล้วมันก็เหมือนภูมิคุ้มกันนี่แหละ ภูมิคุ้มกันไข้หวัดภูมิคุ้มกัน นะโควิดโคโรนาไวรัสตอนนี้แหละ ถ้าคุณผ่านมันไปได้ ก็ไม่มีอะไรยากนี่คือ เขาบอกว่าไม่ได้มองว่าโลกสวยนะนี่คือโลกความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริงว่าถ้าคุณผ่านไปได้ ไม่มีอะไรยากนะคะ เอามาที่ข้อ2ข้อ2ที่จะดึงดูดความโชคดีมาให้กับเรา นอกจาก การที่เราจะเริ่มจากการคิดว่าเราโชคดี พอตัวเราเนี่ยคิดว่าเราโชคดีอะไรละเรามีดีอะไรแล้วใช่ไหมเราขอบคุณกับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตัวเราทั้งหมดนะ ข้อ2วิธีการที่จะดึงดูดความโชคดีก็คือ โชคอะค่ะ มันจะอยู่ตามสถานที่ เทคนิคก็คือ ถ้าคุณอยู่ให้ถูกที่ โชคดีก็จะเกิดขึ้นได้ ถ้า คุณอยู่ให้ถูกที่ โชคดีก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายไหมเหมือนอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรยากเลยนะเหมือนกับว่า ถ้าอยากถูกลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อใบที่มันถูกอ่ะแค่นั้นเอง <laughs> สำหรับข้อ2นี้นะคะวิธีการที่จะ ไม่ใช่ดึงดูดอย่างเดียวนะนำพาตัวเองไปสู่ความโชคดีนะคะก็คือ อยู่ให้ถูกที่ แล้วโชคดี จะมาหาเรา เรื่องนี้นี่คือพ่อหยกนะคะก็คือได้ส่งคลิปวิดีโอตัวหนึ่งมานะ มันคล้ายๆกับที่หลายๆคนเล่าเรื่องก้อนหินเนี่ย เล่าเรื่องก้อนหินเล่าเรื่องเพชรให้เราฟังเดี๋ยววันหน้าจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะมันเป็นนิทานเกี่ยวกับก้อนหินแล้วก็เพชรนะคะก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะก้อนหินก้อนหนึ่งแต่อันนี้คือ เป็นคลิปวิดีโอที่พ่อหยกส่งมาให้แล้วหยกจำได้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนเก่า นาฬิกาเรือนเก่าค่ะนาฬิกาข้อมือนี้แหละ นะคะ มีคุณพ่อกับคุณลูกนะคะ เขาคุยกันในเรื่องของนาฬิกาเรือนหนึ่งเนาะ ลูกชายอยากจะได้เงินไป ลงทุน นะคะอยากจะได้เงินไปลงทุนเป็นต้นทุนในการทำร้านค้าขาดอยู่ไม่กี่บาทค่ะไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็เลยมีนาฬิกาเรือนเก่าอยู่หนึ่งเรือน มีนาฬิกาเรือนเก่าอยู่หนึ่งเรือน ก็เลยมอบนาฬิกาเรือนนั้นให้กับลูกชาย ทั้งนี้บอกกับลูกชายว่า ให้นี่เป็นสมบัติเอาไปตั้งตัวกับเงินที่ขาดไว้ นะคะที่ขาดไปไม่พอ นะ ลูกชายได้นาฬิกาเรือนเก่านั้นมา เป็นสมบัติของพ่อโดยที่ว่าต้นทุนเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยยังไม่พอ เขาก็เลยเอานาฬิกาเรือนนี้ที่ได้นะคะ ไป ขาย ร้านค้า ที่เป็นร้านค้าใหม่เลยสมัยใหม่เลย นะคะ ร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านค้าที่ขายนาฬิกาสมัยใหม่ทันสมัยเลยเอาไปขาย ให้ร้านนั้นเนี่ยร้านนั้นให้รู้ไหมให้เท่าไหร่ เขาบอกโหนาฬิกามันเรือนเก่าจังเลย เอาไป200ลูกชายก็เดินกลับมาที่บ้าน แล้วก็มาคุยกับพ่อว่า โหพ่อนาฬิกาที่พ่อให้มาน่ะ เอาไปขายให้ร้าน เขาตีราคาผมมาให้แค่200 บาทเอง โอ้ยไม่ไหวครับอย่างนี้เอามาทำทุนต่อไม่ได้ พ่อก็บอกว่า อ้าวงั้นย้ายร้านไปลองไปร้านในบีดู ไปอีกตลาดหนึ่งขับรถไปอีกตลาดหนึ่ง ไปเจอร้านหนึ่ง เป็นร้านขายนาฬิกานะคะนาฬิกาที่ดูเป็นขนาดกลางอีกจังหวัดอีกตลาดหนึ่ง เอาไปขายให้เขา เขาให้ราคามาว่าโอ้โห นาฬิกานี่เหรอก็หายากนะ เอาไป 2,000 ละกัน เอาไป 2,000 ละกัน ลูกชายก็รู้สึกว่านาฬิกาเรือนเก่าที่เป็นสมบัติของพ่อเนี่ยมันขายได้แค่ 2,000 เองเหรอ ตีกลับไปที่บ้านพ่อแล้วก็บอกพ่อว่า ร้านที่สองก็ให้นาฬิกาแค่ 2,000 เองนะพ่อ พ่อก็บอกว่า เจ้าอย่าพึ่งหมดความหวังอย่าลดละนะคะ ท่านก็เลยแนะนำว่าลองขับรถข้ามจังหวัดไปที่ร้านหนึ่ง ไปขายที่ร้านขายนาฬิกาของเก่า ไปขายที่ร้านขายนาฬิกาของเก่า เท่านั้นแหละ ลูกชายก็ขับรถค่ะขับรถ แล้วก็ข้ามจังหวัดเลยนะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยไป สรุปแล้วไปเจอร้านขายของเก่า ร้านขายของเก่า เขาให้เท่าไหร่รู้ไหม โดยที่ไม่ได้บอกเขาเลยนะว่าอยากได้เท่าไหร่ เขาให้ 200,000 ลูกชายดีใจมากเลย <laughs> เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยอยากจะได้เงินมาทำทุนตั้งต้นธุรกิจตนเองนะคะเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย 50,000 บาท ดีใจมากเลย ก็เลยขายนาฬิกาเรือนเก่าเรือนนั้นที่พ่อให้มาไปในราคา 200,000 แล้วกลับไปบอกพ่อ ว่านาฬิกาที่พ่อให้มาน่ะ ขายได้ตั้ง 200,000 นะพ่อ เขาให้ราคาเยอะมากเลย พ่อบอกว่าเรื่องนี้สอนอะไรรู้ไหม เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของนาฬิกานะ และไม่ใช่แค่เรื่องของ คุณค่าของนาฬิกา ว่ามันราคาเท่าไหร่ไปขายที่ร้านที่หนึ่งเขาให้200ไปขายที่ร้านที่สองเขาให้ 20,000 แต่พอไปขายที่ร้านที่สาม ไม่ได้ต่อรองราคาอะไรกับเขาเลย เขาให้ 200,000 พ่อบอกว่า มันก็เหมือนคนเรา ถ้าเราเป็นเพชร ถ้าเราเป็นเพชร แต่ถูกวางอยู่ในตลาดนัด ก็มีค่าแค่200เหมือนนี้เหมือนกัน เปรียบเราเหมือนนาฬิกาเหมือนเรื่องที่เล่าให้ฟังนิทานเรื่องนี้เลย ถ้าเราเป็นนาฬิกาเรือนเก่าที่วางอยู่ในตลาดนัด เขาก็จะเห็นค่าเราแค่200แต่ถ้าเราเป็นนาฬิกาเรือนนั้นแหละ ที่อยู่ในตู้โชว์ร้านขายของโบราณ ที่เขาหานาฬิกาเรือนนี้ เราก็จะมีค่า 200,000 หรือว่า2 ล้านก็ได้ เช่นเดียวกันที่หยกบอกนะคะ เรามีคุณค่าอย่างไรนะคะเราจงไปในที่ที่เขาต้องการ เราเป็นอย่างไร เราควรไปในที่ที่เราได้ ส่องแสงสว่าง ได้เป็น ดวงตะวัน ได้เป็นสิ่งที่เห็นใครเห็นก็มีคุณค่าเรามีคุณค่ามันอยู่ที่เราเนี่ยเรานี่แหละมีคุณค่านะคะ ฉะนั้นก็คือ เรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ก็บอกว่าคุณเนี่ย เราเองนะ เราทุกคนเนี่ย มีคุณค่าสิ่งของทุกอย่างมีคุณค่ามีราคาในตัวมันเองหมดเลย แต่สิ่งสำคัญก็คือ ต้องอยู่ให้ถูกที่ ถูกคนที่เขาเห็นคุณค่าเรา ฉะนั้นนะคะ วิธีที่สองเทคนิคที่สองที่จะทำให้ปีนี้เป็นปีที่โชคดีของคุณ ก็คือ จงพาตัวเองนะคะไปอยู่ให้ถูกที่ แล้วจะมีความโชคดี ไปอยู่ให้ถูกที่ แล้วจะมีความโชคดี ไปอยู่ในที่ที่เราอยู่แล้วเนี่ยเรามีคุณค่าเราได้แสดงคุณค่า ของตนเองออกมาเราได้เป็นประโยชน์ เราได้ทำประโยชน์ กับผู้อื่น เราได้แสดงความสามารถ เราได้แสดงความคิด เราได้ทำในสิ่งที่ดี ที่อยากจะทำ จากข้อมูลพื้นฐานในตัวเราเอง ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เนาะมี2วิธีจริงๆแล้วเนี่ยหยกอยากจะพูด24วิธีนะคะที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขกับตัวเองนะแต่มันค่อนข้างยาวเลยเนาะเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับปีใหม่นะคะ2วิธี2เทคนิคที่จะทำให้คุณนะคะนำความโชคดีมาสู่ตนเอง อย่างไรก็ดีนะคะก็สามารถติดตามและติชมได้นะคะสำหรับช่องทางและก็คอมเมนต์นี้นะคะรวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะก็ขอให้ฝากนะคะกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เดี๋ยว เขาบอกว่าจะต้องให้กดติดตามได้ 1,000 คนขึ้นไปใช่ไหมเริ่มถึงจะเริ่มเป็นแบบมี influencer แบบว่าเป็นมีอิทธิพลเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบเป็นวิดีโอที่สามารถที่จะรันต่อไปได้นะคะ อย่างไรก็ดีขอให้เป็นกำลังใจของกันและกันนะคะขอให้ปีนี้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะคะความโชคดีสิ่งดีๆนำมาสู่ทุกคนนะคะแล้วก็วันหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรโยก็จะมาแนะนำมาแชร์มาแบ่งปันแล้วก็ร่วมฝึกฝนไปด้วยกันนะคะสำหรับชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตลอดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ